สำหรับเครื่องคันนี้ก็เป็น 2.5 ไฮบริดนะครับทำงานพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ หน้าจอก็จะมาพร้อม Navigator นี่นะฮะ ก็มาพร้อม Navi นะครับ มันจะให้ระบบนี้ด้วยนะ รับชอบนะครับ Nano E กรองอากาศด้วย สวัสดีครับ เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับปั๊บไชยเชื้อ by เก่งพระราม 9 นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ที่เดิมของเราแล้วครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเจ้ารถ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับ ปี 2016 Minor Change เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องเลยครับที่ลูกค้าถามหาเข้ามาเยอะนะครับ กลับมาแล้วครับ รถใหม่เยอะเลยครับ Camry ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า Hybrid คันนี้สภาพเป็นยังไง สีเป็นยังไง ตัวถังเป็นยังไง ภายในเป็นยังไง ตามปั๊บมาดูเลยครับ อย่างที่ปั๊บบอกไปตัวนี้เป็นตัวท็อป ตาด้านหน้านะครับ จะเป็นโลโก้โตโยต้าสีฟ้านะครับ แล้วก็จากด้านหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่ดูกันชนด้านหน้านะครับ ดูใหญ่ดูดันนะครับ ตัว Minor Change คันนี้ สีดำ piano black ด้วย มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ มาดูล้อกันนะครับ ล้อคันนี้นะครับปั๊บดูให้เลยซีรีส์ยางนะครับ 21555 ขอบ 17 นะฮะ โอ้ยางของเราปี 19 อยู่ด้วยครับ ถือว่าใช้ได้อีกประมาณ 1 ปีนะฮะ เหลือๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับไลน์เบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วครับ ติดต่อสอบถามกับปั๊บโดยตรงได้เลยนะฮะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะฮะ ดูรถมือสองนะครับ ดูไม่เป็นเข้ามาหาเราได้เลยครับ ลูกค้าสบายใจได้แน่นอนสำหรับเครื่องคันนี้ก็เป็น 2.5 ไฮบริดนะครับทำงานพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังแรงม้านี่ต้องบอกว่าเหลือๆนะครับ เหยียบมาแน่นอนสำหรับคันนี้ไม่ต้องกังวล สภาพคันนี้นะครับกริบมากนะฮะแล้วมาดูหัวน็อต ต้องไม่มีการไขหรือว่าการแกะนะครับ ต้องเดิมอย่างนี้นะฮะตะเข็บนะครับ ต้องเดิมนะครับซีลต้องเดิมนะฮะ ตาสติกเกอร์ทุกอย่างต้องอยู่ครบนะฮะแล้วก็เบ้าโช้คทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่ QC ยังอยู่นะครับแก้มซ้ายนะ เดิมอยู่เดิม แก้มขวาก็เดิม ด้านหน้านะครับบอกเลยนะฮะว่าเดิมสวยๆดูแต่หน้าไม่พอนะฮะต้องดูหลังดูให้ทั่วเลยนะครับว่าต้องเดิมอย่าเกิดอุบัติเหตุชนหนักไม่งั้นเราจะเสียการขายรถคุณภาพเกรด A ไปเลยนะครับตามมาดูครับมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับโลโก้เหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสีฟ้าเป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดนะครับแล้วตัวนี้ Minor Change เส้นโครเมียมนะครับก็จะยาวไปถึงอีกฝั่งนะครับต่างจากรุ่นปี 2013-14 นะฮะสำหรับเครื่องคันนี้ก็เป็น 2.5 ไฮบริดนะครับแล้วก็มีโครเมียมไฮบริดดีไซน์ไฟด้านหลังนะครับสวยงามสปอร์ตมีเซ็นเซอร์นะครับ4 จุดเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระคันนี้ดีกว่า ช่องเก็บสัมภาระคันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับก็ใหญ่พอตัวยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวร่องน้ำต่างๆเนี่ยครับต้องเดิมนะครับไม่มีการพ่นสีหรือการเกิดอุบัติเหตุนะครับรถคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ หน้าหลังสวยงามแล้วไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะเวลาวิธีการดูด้านข้างนะครับ ว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุด้านข้างมาบ้างไหม เปิดมาดูเลย สีตรงนี้ต้องไม่มีการโดนพ่นมานะครับเราเวลาเราลูบนี่ต้องรู้สึกว่ามีแบบ สะดุดนิดนิดนี่เห็นไหมครับ หัวน็อตประตูนะครับ ต้องไม่มีการขยับไม่มีการแกะทำสี พออย่างเงี้ยดูได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ไว้ใจได้เลยว่าอาร์คข้างในที่ปั๊บจะแกะให้ดู เดิมเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ที่เชื่อมจากหลังคากับตัวถังรถนี่คือเดิม เนี่ยแหละครับ ง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับสำหรับดูรถมือสองนะครับว่า รถมือสองคุณภาพไม่มีเกิดอุบัติเหตุต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับ ตามไปดูข้างในเลยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ตามมาครับ อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ มาเต็มแน่นอน เดี๋ยวปั๊บจะพาไปดูเลยดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะฮะความกว้างความสะดวกสบายต้องยกให้แคมรี่แน่นอนนะครับ เบาะนะครับ ไฟฟ้าแน่นอนคู่หน้าไม่ต้องกังวลปรับ นี่กดได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ เลื่อน โดยที่คนข้างหลังนะครับ ไม่ต้องเอื้อมเฮ้ยขยับเลย แค่กดตรงนี้ก็เลื่อนเบาะได้แล้วนะฮะเบาะนี่ก็เป็น Memory Seat นะครับ ความจำ2ระดับนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้จากตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมี Blind Spot นะครับ เวลารถมาข้างๆที่เรามุมอับเรามองไม่เห็น ก็จะมีไฟเตือนสีส้มๆนะครับ ตรงกระจกมองข้างด้วยนะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็น Push Start นะครับ Push Start ก็มาพร้อมกับกุญแจ Keyless ตรงนี้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายควบคุม Entertainment นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ควบคุมหน้าจอตรงหน้าปัดด้านหน้านี่ครับ เป็นหน้าจอ MID นะฮะ นี่ลองเลื่อนให้ดูครับ แล้วก็เป็น Cruise Control นะครับ หน้าจอ Hybrid ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ คอนโซลกลางนะครับ หน้าจอของเราก็จะมาพร้อม Navigator อ่ะแต่กด Navi ให้ดูก่อนดีกว่า นี่นะฮะ แล้วก็โหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ ได้จากตรงนี้เหมือนกัน มันจะให้ระบบนี้ด้วยนะปั๊บชอบนะครับ Nano E กรองอากาศด้วย ถือว่าจะได้สูดอากาศที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นด้วยนะฮะ ต่อไปก็ Eco Mode ปุ่มนี้ แล้วก็ EV Mode นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีแปลง Power Outlet ก็เสียบได้จากตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ช่องเก็บของใส่ของได้เยอะเหมือนกัน ไฟตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ ที่ม่านบังแดดมีไฟให้ด้วยเจ๋ง ตรงนี้นะครับชอบเหมือนกันกระจกตัดแสงนะครับ นี่ก็มีมาให้นะครับ book คู่มือนะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ครบนะครับในลิ้นชักนี้ลูกค้ามาดูก็อย่าลืมขอดูด้วยกันนะฮะลดราคานะครับออกห้างคันนี้นะครับ1.7 ล้านแล้วคันนี้เราขายที่ปั๊บบอกไปเดี๋ยวฟังราคาแล้วคุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยเฮ้ยคันนี้มันกว้างขนาดไหนเบาะนั่งสบายไหมตามมาครับเราก็อยู่ห้องโดยสารตอนหลังของแคมรี่ที่เรียบร้อยนะครับ นี่เข้ามานะครับ กว้างสะดวกสบายนั่งไปไหนนะครับ หลับสบายแน่นอนดูนะครับ headroom นะครับ แล้วก็ legroom เหลือๆนี่มีที่จับนะครับสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ เวลาขึ้นรถก็ มีที่จับให้ประคับประคอง และคันนี้นะครับ มีม่านติดมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าทำให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะบังแดดหรือว่าไม่อยากให้คนภายนอกเห็นเราได้ด้วย มีช่องแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ2ช่องนะครับ แล้วตรงนี้ มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องไม่ขี้เหร่สวย ด้านหน้าด้านหลังดูกันที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปดูราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าราคาคันนี้นะฮะเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ ทางเก่งพระราม 9 เสนอเลย 839,000 บาทนะครับ แล้วผ่อนสูงสุดนะฮะ 84 งวด ตกเพียงเดือนละ 15,000 บาทนะฮะเป็นไงครับราคานะครับจริงๆไม่แพงครับ แล้วได้รถคุณภาพดี มีรับประกัน 1 ปีจากเก่งพระราม 9 ไปเลยนะฮะ รับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีนะครับ เอาไปเลยครับแล้วไม่พอช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับไลน์เบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วครับ ติดต่อสอบถามกับปั๊บโดยตรงได้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ปั๊บนะครับ เป็นกำลังใจให้ปั๊บด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเอารถสวยมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแน่นอนนะฮะ คลิปนี้ปั๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ